ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้สัตว์หมอมันทุบใครเลยจะตายแล้วไอ้เหี้ย ลงก็ละ ไปทิ้งกูเพื่อน
กี้เมื่อกี้เราโดนเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยใครเนี่ย ไอ้อ้ำ
ตรงไหนวะตรงไหนตรงไหน
ตรงกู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 
มักมัก
ไปไปทะเลแล้วไปทะเลแล้ว
ไว้
นั่นแหละนั่นแหละ
หมอมาแล้วเพื่อน
ช่วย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 เฮ้ยเฮ้ยจิ้มแรงไปหน่อย
อย่าเพิ่งตาย หมอมาแล้วไอ้น้อง อย่ากลัวไป
คนคน
หมอมาแล้วอย่าเพิ่ง
คนตรงคนตรงต้นไม้ ต้นไม้มีคน
คุยแล้วคุยแล้ว
โอ้โอ้โอ้กูโดนอะไร โดนรถถัง ถังก็ต้องโดนกู
ตายตายตาย
แต่กูโดนคน
ตกกูแม่งเยอะจิ๋มหายเลย
ปกติคนญี่ปุ่นจะพูดไม่มาก <laughs> แต่กูคนกูคือ
มึงวิ่งไปตายทำไมไอ้เหี้ยรถถัง
ตายแล้ว <laughs>
กูชุบได้ปะเนี่ย
โดนคนยิง ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมาเด็ดกูไอ้สัส ไอ้ทำ
อ้ำหนีทหารอีกแล้ว โอ้ม
อะไรวะ
เริ่มมาก็โดนยึดหมดเลย
เอ้ยรถถังว่ะจัดมาไอ้ทำ
รถถังกูเลย
ไอ้จัดไปกูไปด้วย
<laughs> รถถังอย่างงี้ไม่ได้ขับบ่อยๆแต่เวลากูขับทีไรเครื่องมันจะพังทุกที เสียงเสียงตีน
เอ้ยเสียงตีน ตายปะ มึงปืนใหญ่มึงไม่ต้องยิงกับคนอ่ะเดี๋ยวกูยิงเอง มึงยิงรถถังไป
เป็นกูเป็นตายด้วย นะนะ นั่นแหละ
ตายตายมีมี มีคนนึง ไอ้เหี้ยกูตาย เห็นละ
เฮ้ย ยิงแล้วไม่เห็นชื่อว่ะ
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัส
ตรงแมคโครมีคนอ่ะ
เอาเลยเพื่อน
อย่าว่าแต่แมคโครเลยตรงมึงมีมีคน
กูยิงไม่ตายด้วยประเด็น
ตรงเนี้ย
เออกูเห็นละ มันแอบ มันโผล่มาแล้วแล้วมันก็ตายละ
อุ้ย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 กูกู เอาไฟตัวเอง
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
กูไม่ค่อยมั่นใจฝีมือการเล็งกูเลย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย ตรงนี้
มาดิ
เอ้าชิบหายละ
อย่าไปเพื่อน ไปละ
ขี่ขี่รถขี่รถขี่รถไปด้วยไปด้วย เออไปเลย ไปเลย
เดี๋ยวเราแว้นเราถังเร็วๆดีวะเย้จะผ่านแล้ว
เออ
สบายครับ
เออเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เกือบเสี่ยงแล้ว
เฮ้ยกูนี่เสียงคน กูนี่เสียงคนไอ้เหี้ย
กูไม่เห็นกูไม่เห็น
เนี่ยเห็นยังไอ้เหี้ย
ยิงเข้าหน้ากระจงรถอย่างเดียวเลยกูอะ
ไป
ไปเลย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 
คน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 
โอเคได้
สวยเป็นไงล่ะดิฟ
มีอีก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 
ไหนวะ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ากูเห็นแล้วแต่กูยิงไม่ได้
ไปไหนแล้ววะ อีกูลงแล้วไอ้สัตว์กูมึนหัว
ข้างหน้าข้างหน้า อะเฮือ
มันห่วง
ทันไหมทันไหม
มีหมออีกทั้งคน มึงจะไปไหนเพื่อนตายซะข้างหน้ามึงข้างหน้ามึง
โอ้ยอย่าว่าข้างหน้าเลยข้างข้างข้างนั่นแหละนั่นแหละ ชุบชุบได้ไหม
ชุบชุบชุบเดี๋ยวกูไอ้เหี้ยเน็ตกูไอ้สัตว์เน็ตเน็ตเน็ต
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว มีอีก ตายซะ
ตัวไหนมันยิงจากตรงนู้นวะ ยิงโดนกูก็เก่งกันแหละ
จังหวะนี้คือเขิมเข้าไว้
เราจะยึดดีเราจะยึดดี ต้องต้องลงระเบิดควันลงระเบิดควัน ให้มันมองไม่เห็น เครื่องบิน อ้อโดนยิง
เอ้ยเหี้ยอะไรวะ
แล้วเครื่องบินล่ะ
สัตว์
ระเบิดควันไม่ช่วยอะไรมาก อ่าตรงนั้นมีคน ยิงยิงไม่โดนยิงไม่โดนเฮ้ยถ้ามันยิงกูทีเดียวตายเลย มีหมอไหม
กูได้ไงหมอ แต่หมอคนนี้ใส่ยิง
ไม่เออ
เอ้ากูเป็นอะไรตายวะ
สงครามชนะแล้ว
เอ้าอยู่ดีกูเป็นอะไรตายวะ
สงครามชนะแล้ว
เอ้า
กูรอแจมด้วย มาแล้วลูกสอง
เอ้ยไอ้เหี้ยชุบกูด้วยชุบกูด้วย
เครื่องบิน <laughs>
อีไต อีไต
ไปเลย กูนั่งหลังเอง
จุดหมายปลายทางคือเอเว้ย
สามสิบดอลลิ่ง
เฮ้ย ขอแวะทุบเพื่อนก่อน <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยมันกดตายไอ้เวรเลยกูตายจะชุบ ไอ้เหี้ย
เว้ยข้างหน้ามีคน มี เออ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง แม่งดีดชิบหายเลยปืนที่อะไรวะเออมันไม่ตายดิปืนแม่งดีดไอ้เหี้ย
ไม่ตายมันไม่ตาย มันไม่ตาย ใครตะโกนชาร์จใส่มึงอ่ะ
ชุบได้วะ มันมันมีตัวนึงอยู่ตัวไกลๆอ่ะกูชุบมึงกูจะตายปะวะ
ด้วยทันไหมล่ะไม่ว่าไม่ทัน
เหี้ยปืนดีดชิบหายเลย <laughs> ปืนกูต้องระยะประชิดไว้ไอ้เหี้ย
เครื่องบินลำนี้เป็นของคุณนะ ฮ่าฮ่า
จะไม่วิ่งจากเอฟเต็มเลย
ฮ่าฮ่าฮู แผนที่ดีคือนอนรอเครื่องบิน ว้ายโดนแค่โดนแค่ปีกเองเหรอวะ
ที่หาแล้วรถถัง เฮียเน็ตวับ โอ้
จะไปเอา F ยังไงวะเนี่ยหรือ F เอาได้แล้ว
เน็ตวับไอสัตว์เน็ตสองพันที่เมื่อกี้นี่ ที่นั่นมีเพื่อนมาด้วยเฮียไม่งั้น
โคตรแพง
ไม่งั้นกูตายแล้วเฮีย
เกมนี้มันเพิ่งเริ่มต้นมันก็เลยนานๆหน่อย มากูไปด้วย
เพื่อนมา สวย เราต้องเอาบีให้ได้
เนี่ยถ้าพอเรามีสองคนมันก็จะยิงไม่ออก รีบๆเลย ปอเป็นศพอยู่
สวย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนปืนยิงตายอ่ะ ตามตรงกูเลย กูมาให้ละ
เออนึกว่ามีตัวเดียว
ไอ้รถมา ได้เวลาเอารถมึงมานี่แหละขับไปเอ
กูเห็นปืนแต่กูไม่เห็น กูเห็นแสงปืนแต่กูไม่เห็นปืนคืออะไรวะ
รถ กูไปละ เอต้องเป็นของกูไอ้สัตว์ เอต้องเป็นของกู ทำไมกูยิงกับระเบิดไม่ได้วะ เอต้องเป็นของกู
เอ้ยรถถัง
เอต้องเป็นของกู ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันยิงแม่นอย่างวะ หมอมาแล้วเพื่อน
เฮ้ยใครจะเล่นเล่นปืนใหญ่ตรงเอนะ เอ้ยคือบินไม่โดน
สวัสดีเพื่อนกูขับรถกระบะในนี้เลย
หาที่สวยๆลงให้
โอ้โห double kill ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยขับรถ double kill ไอ้สัส
ลงไหนลงไหนก่อนลงไหนก่อน
เฮ้ยมันเห็นกูได้ไงไอ้เหี้ย สัตว์เลย สายแอบเนียน แม่งไอ้เอกับบีแม่งกู กูคงเอาไม่ได้สินะวาสนากูคงไม่ถึง เย้ ที่ผ่านละ
เอาบีให้ได้ดิวะ ปืนนี่ก็
ขับรถชนใครตายไม่รู้ไอ้เหี้ย กูไม่สน มาช่วยแล้วเพื่อน เดี๋ยวมันจะลงมาทางดี นี่ไงเหี้ย อุ้ย
หลักการเล่นก็
จะต้องเอาเอให้ได้กูไม่ยอม
โอน เอ็มจี สี่สอง มึงอยู่ เอ ไง
เออ
อ่ะกูมาแจมแล้ว
กูไม่ยอมไอ้สัตว์ มันเสียงมาเสียงมาตัวกู ตายซะไอ้สัตว์
傷に使え。手榴弾をくれてやる。
ไอ้แล้ว
เออ
มา
ปืนใหญ่ในนี้มีประโยชน์ไหม ไปไหนแล้ววะ ชุบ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 เพื่อนชุบเพื่อนชุบ
มาดิไอ้น้องมาดิ พี่ไม่ยอมหรอกไอ้น้องหมดแล้วหมดแล้ว
หมดยัง
医療箱を渡す。
มีเสียงไมค์ปะ
โอ้ยมันมาต่อ
เออดิกูอยากได้ยินเสียงอยู่ ตายซะไอ้สัตว์
ชุบชุบชุบ
これで大丈夫だ。
ตัวกูมีหลายเข็มแล้วแหละ
กูไม่ยอมเสียเอเป็นอันขาด <laughs> นี่คือปฏิภาณอันแน่วแน่ของกู
เสียงมาอีกแล้ววะ เอใจแรงนักหนาวะ ไม่คิดไปเอง
大丈夫だ。安心しろ。それで手当てできる。
จะเสียเอบีกำลังได้มันจะได้ไม่
กูยัง
มันจะได้ไม่มา
กูอยู่เออยู่กูอยู่กูอยู่เออยู่
มันจะได้เกิดมันจะได้เกิดไม่ได้
รถอยู่ไหนวะ
แขนมากันอย่างเลยพวกมึงเนี่ย
กลนะเว้ย
เอ้ยมีคนมาแกวะ เอ้ย
ตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยไอ้ตรงบีนะ
มาแล้ววะ
กูอยู่บีนี่แหละกูไปไหนละ พวกเดิมเลย อยู่ไหนวะ ตายซ้ายสัตว์
ไม่ตาย
เฮ้ย
ตาย
มาแล้ว
เอ้ยใครขยันชุบกูเนี่ยเดี๋ยวก็ตายหรอก
ขยันมากกันจริงเลยพวกมึงแพ้ไปซะ
ชนะแล้วอะไรวะไอ้ทุ่มครึ่ง
เฮ้ย พอละ กูเหนื่อยมากเลย
ไม่เหนื่อยได้ไงคิวไปห้าสิบสามตัว
ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยกับเอาเอเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ยไปกับเราไปกับเรา
เฮ้ย ไม่ได้อัดอ่ะเด้
ในสุด ในสุดกูได้ขึ้นสักทีในภาคนี้